สวัสดีค่ะ มาพบกับหมิวนะคะ จากคาร์มินออโต้กันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหมิวจะพามาชมกระบะสี่ประตูค่ะ ลูกค้าที่ขึ้นชื่อว่าอึดถึกทนและก็ที่สำคัญนะคะ ดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะขับไปทั่วทุกมุมถนนไหนนะคะ แล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาหมิวบอกเลยว่าใครๆก็ซ่อมได้นะคะ และที่สำคัญค่ะลูกค้าราคาขายต่อมือสองก็ยังไม่ตกด้วยนะคะ จะเป็นคันไหนก็คันหลังหมิวคันนี้นี่เองนะคะ เป็น Toyota นะคะ Hilux Revo นะคะ คันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว J เป็นตัว Prerunner นะคะ ตัวยกสูงของเรานั่นเอง ปี สองพันสิบหก นะคะ จะบอกว่าคันนี้นะคะลูกค้า เราขายไม่แพงนะคะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวหมิวให้ดูก่อนเปิดด้วยราคาก่อนเลย หน้าร้านเราขาย ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัวยกสูง สี่ ประตูของเรา อ่าราคานี้เลยเดี๋ยวกล้องซูมดูนิดนึงนะคะหมิวขายราคานี้จริงๆนะหน้าร้าน แต่ว่าบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่แบบร้อนระอุมากๆนะคะ อากาศร้อนเพราะฉะนั้นจะต้องมาหั่นราคาพิเศษนะคะ ให้สมกับอากาศสู้กับอากาศไปเลยนะคะคันนี้นะคะ เราขายไม่แพงนะคะ ขออนุญาตขายที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า โอ้โห นี่มาเปิดตัวด้วยราคาแรงๆขนาดนี้นะคะ ส่วนลดแรงขนาดนี้นะคะ ลูกค้าต้องรีบแล้วนะ รีโวคันนี้นะคะ เพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวมาชมกันค่ะลูกค้าว่า ราคาเนี้ย สวยจริงหรือเปล่า คุ้มจริงไหม เอารถชนมาขายหรือเปล่านะคะอ่ะเดี๋ยวให้น้องพาดูเลยค่ะอ่ะตากล้องพาดูเลย คันนี้นะคะ จะบอกเลยว่าแต่งมาครบจัดเต็มเลย ถ้าลูกค้าเห็นนะคะ เขาเป็นปี สองพันสิบหก ก็จริง แต่ว่าเขาเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นตัว Rocco อ่ะเป็นตัว สองพันสิบเจ็ด เป็นเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าตัวใหม่นะคะ แล้วก็จะมีโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆ อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ เท่ๆเลยอ่า อ่าไฟหน้านะคะ สวยใสนะคะ ไฟหน้าแบบออกทรงเหลี่ยมๆนะคะ แล้วก็ยาวขึ้นมาตรงขอบข้างตัวรถแบบนี้ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้า กระจังหน้าก็ดุดันแล้ว โอ้โห สวยงามมากเลยนะคะ คันนี้นะคะหมิวบอกเลยว่าเป็นรถบ้านนะคะ รับซื้อจากเจ้าของเก่าโดยตรงนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียว คันนี้น็อตไม่ขยับเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวหมิวพาชมว่ามีรอยแกะหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวมาดูทางด้านข้างกันบ้างนะคะ ฝา สีดำสนิทแบบนี้นะ ไม่มีริ้วรอยใดๆนะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวสังเกตที่ล้อนิดนึง โอ้โห คันนี้แบบล้อใหญ่มากนะคะ แม็กเท่าไหร่เอ่ย แม็กขอบเท่าไหร่คะคันนี้
ขอบสิบเจ็ด
แม็กขอบสิบเจ็ดนะคะลูกค้าดูยางนะคะ ยางนี้เหมาะกับวิ่งถนนขรุขระมากเลยนะคะ ใครสายลุยนะคะ สายแคมป์หรือว่าจะขับแบบว่าในเมืองก็ก็เอาอยู่อ่ะ คันนี้บอกเลยว่าได้ทุกสถานการณ์จริงๆนะคะ ล้อใหญ่ๆจุๆแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านข้างนะคะ เขาเป็นสี่ประตูตัวสูงนะคะ คันนี้เท่ๆเลย อ่าเดิมคันนี้ค่ะหมิวแจ้งก่อนเจ้าของเก่าเป็นผู้หญิงนะคะผู้หญิงขับเลยเท่ๆแต่ว่าแฟนเขาก็ค่อนข้างแต่งรถนิดนึงนะคะก็จะออกมาในสภาพที่แบบว่า เท่มากๆเลยนะคะแล้วก็อ่าด้านหลังไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะไม่มีแตกไม่มีเอ่อรอยอะไรนะคะ ขออนุญาต อึ๊บแต่คันนี้เอ่ออาจจะอันนี้เป็นรอยขี้ฝุ่นอะไรอย่างนี้ปกติตามการใช้งานนะคะลูกค้าแล้วก็เขามีเอ่อ roll bar ด้านหลังด้วยนะคะบอกเลยว่าใครที่ขนของเยอะๆนะหรือว่าค้าขายก็ได้นะคะคันนี้ก็ตอบโจทย์เลยหรือว่าใครที่แบบเป็นสายแคมปิ้งนะคะเดินทางต่างจังหวัดบ่อยอ่าคันนี้ก็เอาอยู่เลยนะคะเก็บของข้างล่างไม่พอขออนุญาต turn ขึ้นชั้นสองนะคะบอกเลยว่าแข็งแรงมากหมิวเคยขึ้นไปนั่งแล้วนะคะหมิวน้ำหนักประมาณห้าสิบกว่าก็เอาอยู่นะคะไม่ได้มีโครงเคงแต่อย่างใดนะคะค่อนข้างคุ้มเลยอ่าเดี๋ยวพามาดู รอบฝั่งซ้ายกันนิดนึงนะคะก็สวยๆแบบนี้เลยจะบอกว่าเดิมคันนี้นะคะเขาอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานนะคะพวกสะเก็ดหิน ริ้วรอยต่างๆแต่ว่าอันนี้เราก็เก็บสีบางๆนะคะย้ำเลยว่าบางๆมาให้รอบคันนะคะก็ให้รถดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าคันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะไม่เคยมีประวัติอุบัติเหตุชนหนักหรือว่าน้ำท่วมใดๆเลยนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้ราคา ห้าแสน ต้นๆเท่านั้นนะหมิวบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะสำหรับเอ่อกระบะสี่ประตูยกสูงแต่งจัดเต็มขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะว่าภายในจะเป็นยังไงบ้าง คันนี้ผ่อนหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะลูกค้ากับสมรรถนะที่แบบโอ้โห น่าใช้ขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูภายในก่อน ภายในนะคะเขาจะเป็นภายในสีดำเนาะแล้วก็เอ่อเป็นโทนเบาะจะเป็นสีน้ำตาลนะคะลูกค้าอันนี้เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะแล้วก็อันนี้เป็นปรับกระจกข้างนะคะกดพับไฟฟ้าได้เลยอ่า ภายในเอาตามความรู้สึกนะลูกค้าเอาตามแบบแรกที่เห็นเลยแทบไม่มีริ้วรอยเลยปกติกระบะใช้งานเนาะเขาจะมีรอยขีดข่วนมีรอยอะไรอย่างงี้ตามคอนโซลหรือว่าพวงมาลัยอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมาซูมกันใกล้ๆเดี๋ยวดูก่อน โอเค เป็นเบาะ เบาะก็จะเป็นเป็นเบาะผ้านะคะสีน้ำตาล ให้ความรู้สึกดูแบบว่าเอ่อเท่ๆหน่อยนะคะแล้วก็เหมาะกับการใช้งานนะคะก็ไม่สกปรกง่ายเนาะสีเขาจะเป็นโทนเข้มนิดนึง คันนี้นะคะเอ่อเครื่องเสียงระบบแอร์ระบบเบรกนะคะระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะคะไมล์เพียงแสนต้นๆเท่านั้นเอง เรามีรับประกันให้เลยนะคะว่าของเราไมล์แท้แน่นอนค่ะลูกค้าไม่มีการเอ่อ กรอไมล์เด็ดขาดนะคะเพราะว่าเต็นท์เรานะคะอยู่ในสมาคมรถยนต์มือสองด้วยนะคะทุกอย่างเราซื้อขายแบบตรงไปตรงมานะคะลูกค้าอันนี้ตรวจสอบได้แน่นอนอ่า ไม่มีกุญแจใช่ไหมคะ มันมันเปิด โอเคอ่ะเดี๋ยวให้ให้ดูด้านหลังกันบ้างนะคะ อ่าเป็นเบาะสีน้ำตาลขออนุญาตขึ้นไปนั่ง ถ้าแบบว่าเอ่อคนที่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมานั่งกระบะเบาะหลังเนี่ยจะรู้สึกยังไงก็ลูกค้าดูดูช่วงขาที่เหลือค่อนข้างเยอะพอสมควรนะแบบยังยืดขานั่งได้แบบตามอัธยาศัยเลย แล้วก็เอ่อช่องว่างแบบ บนบนศีรษะเนี่ยก็โอเคไม่ได้รู้สึกอึดอัดนะคะ สบายเลยอ่ะสี่ประตูเป็นสี่ประตูที่แบบลูกค้าสามารถใช้งานแบบว่าจะไปทำงานก็ได้ค้าขายก็ได้นะคะขนของได้หรือว่าครอบครัวสมาชิกก็เยอะเราก็สามารถไปกันทั้งหมดนี้ได้เลยแล้วก็ไปแคมปิ้งได้ด้วยนะคะเพราะว่าเราขนของข้างหลังได้ด้วย
น้องหมิวบ๊ายบายกล้องนี่หนะครับ
สวัสดีค่ะ สองกล้องเลยวันนี้ฮอตมากฮอตมากเลย
กล้องเลยสองกล้องเลย ฮอตมากเลยน้องหมิวฮอตมาก
โอเค เครื่องเสียงนี่ก็โอเคมากๆเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าค่ะเมื่อกี้หมิวบอกไปแล้วว่าคันนี้เราขายห้าแสนต้นๆเพราะหมิวลดไปเลยห้าหมื่นตอนเปิดคลิปนะคะเดี๋ยวมาดูว่าคันนี้มีรอยชนมีอะไรหรือเปล่าขออนุญาต
ตอนนี้นะครับคนขายหลักเป็นน้องหมิวแล้วนะฮะ เสานะครับใครเข้ามาแล้วทักทาย
ขออนุญาตดึง
อย่าให้พี่
อ้อย ดึงไม่ออก
สร้าง งาน
ดึงให้ลูกค้าดูเลยว่ารอยเม็ดอาร์คนะคะจากโรงงานอยู่ครบหรือเปล่าอ่าลูกค้าดู ดูให้เห็นเลยว่าที่เรามาลดราคาไม่ใช่รถชนนะคะลูกค้าเป็นรถสวยนะที่เรามาขาย คืออยากให้ลูกค้าแบบว่ามาเห็นคันจริงจังเลยมาได้นะคะถ้าใครเอ่ออยากจะมาดูคันจริงเต็นท์หมิวอยู่ติดถนนเพชรเกษมเลยลูกค้าอยู่ฝั่งขาเข้า อ่ะโอเค อ่ะลูกค้าดูเลยค่ะ รอยเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะคะราคานี้ต้องรีบแล้วนะลดให้ลูกค้าไปเลยห้าหมื่นอ่ะยังไม่ได้แบบว่าพาชมรถเลยและที่สำคัญคันนี้มือเดียวน็อตไม่ขยับนะคะสวยมากๆเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน ห้าแสนต้นๆลูกค้าผ่อนแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นเอง คือต้องขออนุญาตเสียงอาจจะไม่เพราะนะคะวันนี้แบบว่าที่ฝุ่นเยอะเนาะเสียงแบบเปลี่ยนนิดนึงแต่ว่าอยากจะมาทำคลิป โอ้โห กี่โลเนี่ยฝากระโปรง ฝากระโปรงหนักมาก
ไหวไหมน้องหมิว สวัสดีแฟนเพจที่รัก
แล้วคือผู้ชายอ่ะเป็นตากล้องหมดเลยลูกค้าเหลือหมิวคนเดียว โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะลูกค้าเครื่องฟิตนะคะทุกอย่างยังพร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวให้ดูรอยน็อตก่อนอ่ะเห็นไหมดำๆอย่างนี้เลยไม่มีรอยแกะรอยไขนะคะ
เข้ามาแล้วก็ ถ่าย
โอเค
ใจ
ดูห้องเครื่องนะคะ
วันนี้วันเสาร์วันนี้
อยู่ในสภาพที่แบบสมบูรณ์นะคะ บางจุดที่เอ่อทางโรงงานเขายังป้ายสีมาอยู่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ
เที่ยงครึ่ง
แล้วก็คานหน้า อันนี้คานหน้า คานเดิมนะคะ
เราจักรยานมา
คานเดิมไม่มีรอยแกะรอยซ่อมนะคะ ถือว่าโอเคคันนี้ไม่มีโดนชนหน้ามา เนาะ แล้วก็เอ่อตรงฝากระโปรง ยังจิกเข้าเนาะ โอเค เม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบนะคะ อันนี้เขาทำเป็นแบบรองมาเนาะ โอเค อ่ะ อันนี้ถือว่ารถสวยนะคะ ลูกค้าคันนี้ไม่มีไม่มีประวัติอุบัติเหตุแน่นอน เพราะว่าที่สำคัญเรารับประกันให้ด้วยนะคะ ลูกค้าว่าไม่มีชนหนักน้ำท่วม ถ้าตรวจเจอนะคะ เต็นท์ซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ กระบะ สี่ ประตูยกสูงนะคะ คันนี้หมิวบอกเลยว่าต้องรีบแล้วนะ ลูกค้าราคานี้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เผลอๆแป๊บเดียวแน่นอนนะคะ แต่ว่ามาให้สิทธิ์ลูกค้าออนไลน์ก่อนละกัน วันนี้หมิวมาเปิดออนไลน์ก่อนเลยนะคะ หน้าร้านหมิวขาย ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ เรารับประกันไม่มีชนหนักน้ำท่วมให้นะคะ แล้วก็ขับฟรี สอง เดือนนะคะ แล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลย หนึ่ง ปีนะคะ ลูกค้า ใครที่สนใจนะคะ รีบโทรเข้ามาเลยนะคะ ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า เก้า สี่ หก ห้า หก นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์กลางก็ได้นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด สาม เจ็ด ห้า หก เก้า นะคะ โทรมาได้เลย รีบๆเลยนะคะ ราคานี้บอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอน อ๊อบ ฝากระโปรงเขาหนักเอาเรื่องอยู่นะ โอเคค่ะ เป็นไงบ้างคะ หวังว่าจะถูกใจลูกค้าบ้างนะคะสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ ถ้าสนใจนะคะก็โทรมาได้เลย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากค่ะที่ติดตามชม ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ